มารับชมเครื่องบินแบบ บี ทู ลงจอดที่สนามบินกรุงอิรัก ประเทศ กรุงแบกแดดที่ไม่ใช่กรุงอิรัก <laughs> กรุงแบกแดดนะครับ ประเทศอิรัก สมัยก่อนเนี่ย บี ทู อเมริกาใช้มาทิ้งระเบิดที่ประเทศอิรักนะ แต่วันนี้กัปตันมวลเอาเครื่อง บี ทู มาลองทดลอง landing ที่สนามบินประเทศอิรักดู ว่าจะสามารถ landing ได้ด้วยความนุ่มนวลชวนฝันไหม มารอรับชมกันได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะ ควันขโมงมาเลย ทัดดาวด้วยความนุ่มนวลชวนฝัน